เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับสู่รายการ Off Channel นะครับ วันนี้คุณผู้ชมอยู่กับรายการ Off สำหรับแฟนๆ เลโก้ นินจาโก ที่ไม่เคยยอมแพ้ใคร ก็โดยวันนี้เนี่ย พี่ก็จะมาสปอย เลโก้ นินจาโก ซีซั่น สิบหก Crystalized นะครับผม สำหรับในตอนที่ ยี่สิบ นะครับ ก็หลายๆคนคงจะสงสัยนะครับว่าทำไมพี่ถึงมาอัดใหม่สำหรับ เลโก้ นินจาโก ซีซั่น สิบหก Crystalized ล่ะ ที่จริงมีเหตุผลนะครับ เพราะว่า อ่า เนื่องจากสาเหตุที่ว่าพี่ไม่ได้ เอ่อ ไม่ได้เซฟวิดีโออันนั้นเอาไว้ เพราะว่าเนื่องจากวิดีโออันนั้นถูก เอ่อ โดนไวรัสออกมา เพราะว่าเนื่องจากว่าใครจะไปรู้ว่า เอ่อ คอมผมอะจะโดนไวรัส เพราะว่าเนื่องจากเราไปโหลดโปรแกรมเถื่อนมานะครับ เพราะว่าเนื่องจากว่าถามว่าทำไมถึงไปโหลดโปรแกรมเถื่อน เพราะว่าผมไม่มีเงินนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่นะครับ เพราะว่ามันจะเสียเงินมากกว่านะครับ เพราะว่าคือไวรัสเนี่ยพยายามที่จะว่าเรียกค่าไถ่นะครับ ว่าถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดเราจะ ถ้าเราจ่ายเงินเนี่ย เขาจะให้ ให้วิดีโอคืนไหม ก็คำตอบคือผมไม่ ไม่เสี่ยงนะครับ เพราะว่าเขาจริงๆอ่ะเงินของมันเนี่ยมีราคาประมาณดอลลาร์เกือบประมาณ หนึ่งหมื่น บาทของในประเทศไทยนะครับ เพราะว่าถ้าเงินในสหรัฐอเมริกาหรืออังกฤษเนี่ยก็ดอลลาร์ก็เกือบประมาณเท่าไหร่วะ ร้อยบาทอะก็ ร้อยบาทพันบาทเนี่ยก็เกือบหมื่นแสนนะครับ เพราะว่าราคาเนี่ยก็นะ <laughs> ที่จริงก็อยากได้เงินนะครับ เพราะว่าการเอาเงินแบบนี้มันไปทางทางที่ผิดเนี่ยมันก็ไม่ได้นะครับผม ก็เลยแบบว่า อ่า งั้นมาทำใหม่แล้วกันนะ เออ เราก็ทำใหม่ เพราะว่าเนื่องจากว่าสาเหตุที่ว่าทำใหม่แต่ปัญหาคือต้องไปหาวิดี อ่า ภาพใหม่อีกรอบนึงนะครับ เพราะว่าเนื่องจากมันต้องเก็บรายละเอียดอะไรอีกเยอะมากนะครับ เพราะว่าคือสาเหตุที่พี่ไม่ได้ลงตอนที่ ยี่สิบ กับถึงตอนที่ สามสิบ เพราะว่าเนื่องจากเป็นเพราะสาเหตุนี้นะ เพราะว่าก็คือว่าพี่ไม่สามารถกู้ข้อมูลกลับมาได้นะครับ เพราะว่าข้อมูลพวกนี้เนี่ยก็ถูกเอาไปแล้วนะครับ แล้วก็อีเมลเก่าของโรงเรียนเนี่ยก็ถูกเอาออกไปแบบว่ากระทันหันเลยนะครับ ว่าคือแบบมันไม่น่าเอาออกไปเลยนะ คือควรแบบว่าเก็บเอาไว้นั่นแหละนะครับ แล้วก็ส่วนอีกอย่างหนึ่งครับผม เพราะว่าในตอนที่ สามสิบ เนี่ย ตอนนั้นจะเป็นช่วงที่พี่ เอ่อ ไม่มีอะไรลงนะครับ เพราะว่าจะเอาไปลงในช่วง เอ่อ ตอนที่พี่ไปงานอะไรโปเกมอนน่ะ ในตอนนั้นน่ะ แต่ผลกระทันหันก็คือว่า เอ่อ YouTube ผมโดนแฮ็กเข้าให้นะครับ เพราะว่ามันเป็นช่วงที่พี่แบบว่านะ ค่อนข้างแบบว่าลำบากใจมาก เพราะว่าเนื่องจากที่พี่อะไม่อยากจะทำ YouTube อีกแล้ว เพราะว่ามันก็เป็นกับว่าเริ่มต้นใหม่ทุกอย่างหมดน่ะ ทำอะไรก็เริ่ม เริ่ม เริ่มใหม่นะครับ แต่เนื่องจากว่าพี่ก็ไม่มีทางเลือก ก็มาทำใหม่แล้วกันนะครับ ก็เนื่องจากว่าพี่มีความฝันอยากเป็นยูทูบเบอร์เหรอ มันก็ใช่อยู่นะครับ เพราะว่าพี่อยากเป็นนะ แล้วก็งั้นก็อย่าทิ้งความหวังแล้วกันนะ โอเคครับผม มา เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เราจะมาสปอยเลโก้นินจาโกกัน ในคราวนี้เนี่ย ตัวของกามาดอนกับอาจาวูเนี่ย มาที่เมืองนินจา แต่พบว่าได้เจอกับกามาดอน แล้วมันเกิดอะไรขึ้นกัน งั้นก็เรารอติดตามชมใน เลโก้นินจาโก ซีซั่น หก Crystalized ตอนที่ ยี่สิบ คำเตือน คลิปนี้มีการสปอยเนื้อเรื่อง เลโก้นินจาโก ซีซั่น หก Crystalized สำหรับคุณผู้ชมท่านไหนเนี่ยที่ยังไม่เคยดูอะไรกรุณาปิดคลิปนี้ออกไปนะครับสำหรับคุณผู้ชมเนี่ยที่ไม่อยากดูสปอย แต่สำหรับคุณผู้ชมที่เป็นแฟนพันธุ์แท้เนี่ยก็เข้ามาดูกันได้นะครับ และก่อนมารับชมคลิปครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกดแชร์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งด้วย เพื่อคลิปใหม่เป็นกำลังใจของคลิปแบบนี้ต่อไปด้วยนะครับ ถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้วเราไปรับชมกันเลยนะครับ เลโก้นินจาโก ซีซั่น หก Crystalized ตอนที่ ยี่สิบ กับในชื่อตอนคริสโตเฟอร์ ในขณะเดียวกันที่กามานอนนั้นก็สงสัยนะครับว่าทำไมอาจารย์วูกับลอยเนี่ยถึงมาที่นี่ได้ล่ะ เพราะความจริงแล้วเนี่ยกามานอนเนี่ยก็มารอพิซซ่าส่งต่างหากล่ะ เพราะว่าความจริงเนี่ยทั้งสองคนเนี่ยคงไม่ใช่พิซซ่าพนักงานมาส่งแล้วนะนะ และตัวลอยกับอาจารย์วูนั้นก็ได้เข้าห้องตัวของกามานอนไปนะครับ และขณะเดียวกันนะทางในข่าวของคุณสตาร์กอสีนั้นก็ได้รายงานข่าวมาว่าในขณะเดียวกันนะที่เจ้าหอคอยคริสตัลหรือนาคริสตัลคิงเนี่ยกำลังบุกมาที่เมืองของนินจาโกแล้ว กาบาดอนนั้นก็ยังได้บอกเลยนะครับว่าไหนโวกเวกไวๆอะไรกันน่ะ และตัวของลอยกับอาจารย์วูเนี่ยก็บ่นเลยนะครับว่าแล้วมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงอ่ะ แล้วนายอยู่ที่นี่มาตลอดเหรอ และตัวของอาจารย์วูเนี่ยก็ยังได้บอกนะครับว่าให้เขาเนี่ยอธิบายมาหน่อยที่น้องชายอ่ะ และตัวของหนังสือพิมพ์เนี่ยทำไมถึงได้มาอยู่ที่นี่กับเราได้ล่ะ แต่ในตัวของกาบาดอนเนี่ยก็เห็นแล้วนะครับว่าทีแรกเนี่ยเขาก็ไม่ได้อยากจะตอบหรืออะไรก็ตามเนี่ยก็ถึงทางไหนแล้วก็เขามาเราก็ต้องเล่าอยู่ดีล่ะ และตั้งแต่ตอนที่กามาดอนเนี่ยต่อสู้กับโอเมก้าโอนิและหลังจากนั้นมาแต่ตัวลอยเนี่ยก็ได้มาขัดจังหวะแต่ตัวอาจารย์วูเนี่ยจึงบอกให้เขาหยุดก่อนให้ตัวของกามาดอนเนี่ยให้เขาเล่าก่อนแล้วกันต้องย้อนกลับไปตั้งแต่ในซีซั่นสิบในตอนสุดท้าย ตั้งแต่ผู้นินจาเนี่ยสามารถเอาชนะกับโอเมก้าโอนิได้ และตัวของกามาดอนเนี่ยจึงได้ได้บอกอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าฉันไม่รู้เนี่ยจะทำอะไรแต่เขาเนี่ยก็ไม่ได้อยากจะช่วยอะไรก็ตามเนี่ยแต่เขาเนี่ยมีเป้าหมายก็คือในการยึดครองเมืองนินจาและเขาเนี่ยไม่ได้มาช่วยต่างหากล่ะ เมื่อกามาดอนเนี่ยสามารถเอาชนะกับโอเมก้าโอนิได้ และเขาเนี่ยก็หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยตั้งแต่ในซีซั่นที่สิบและผ่านไปตั้งแต่จนถึงภาคสิบห้าสี่บาว แต่กามาดอนนั้นก็พยายามคิดทบทวนแล้วคิดทบทวนอีกแล้วก็ต้องให้เวลาและให้เวลาที่จะหาว่าการทำความดีเนี่ยมันสามารถช่วยอะไรกับกับพวกมนุษย์ได้อะไรหรือเปล่าล่ะ แต่ก็เอาก็เอาอ่ะตัวตัวของกาบาดอนเนี่ยก็พยายามช่วยกับผู้คนอะไรก็ตามนะผม แต่ว่าการช่วยแบบว่าแบบนี้ก็คือเหมือนกับเอ่อช่วยที่โคตรเถื่อนมากเลย ให้อาหารสัตว์หรือช่วยตัดต้นไม้หรือจะดึงเชือก แต่ความจริงแล้วน่ะมันคือชักกระเยอะต่างหากล่ะ แล้วก็กามาดอนเนี่ยก็ ยังไม่ได้เรียนรู้อะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้มาก่อน แต่กามาดอนนั้นก็พยายามค้นหาคำตอบแล้ว แต่เขาเนี่ยก็ไม่ได้พบที่ไหนมาก่อนเลยนะครับ แต่ตัวของกามาดอนเนี่ยจึงคิดอะไรดีๆออกก็คือ เขาสามารถหาคนที่ฉลาดได้ที่สุดก็คือวินนี่ฟอร์สันหรือนักข่าว เอ็น จี ที วี ย้อนกลับไปตั้งแต่ซีซั่นที่ สิบ ในตอนที่ตัวของกามาดอนเนี่ยได้คุยกับวินนี่ฟอร์สัน กามาดอนนั้นจึงยังสงสัยนะฮะว่าอะไรคือสิ่งที่เรียกว่าความดีความชั่วล่ะ และตัวของวินนี่ฟอร์สันเนี่ยก็ได้อธิบายนะฮะว่าเกี่ยวกับเรื่องมิตรภาพช่วยเหลือกันมิตรภาพที่ดีเพื่อนที่รักอะไรก็ตามเนี่ยทุกอย่างคือความรักอะไรก็ตามเนี่ยแต่ตัวของกามาดอนเนี่ยก็ค้นหาอะไรแล้วก็ยังงงๆอะไรบางอย่างหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องของวินนี่ฟอร์สันที่เขาเนี่ยสอนมาเมื่อกามาดอนเนี่ยมาที่ใจกลางเมืองนครนินจาในบ้านเลขที่แปดสามสามในคอนโดและตัวของกามาดอนเนี่ยก็ได้มาเคาะประตูก็ได้มาหาวินนี่ฟอร์สันแต่เพราะว่าตัวของวินนี่ฟอร์สันเนี่ยจึงตกใจนะฮะว่าทำไมถึงกามาดอนเนี่ยโผล่มาที่ได้ล่ะกามาดอนเนี่ยไม่ได้มาร้ายให้กับตัวของวินนี่ฟอร์สันแต่ตัวของเอ่อวินนี่ฟอร์สันเนี่ยก็เลยแบบว่าทำยังไงดีล่ะและเขาเนี่ยจึงหาวิธีก็คือโดยการโทรแจ้งตำรวจเอ่อให้ตำรวจมาจับตัวของกามาดอน กามาดอนนั้นก็ได้อธิบายให้กับตัวของวิลลี่ฟอร์สันเนี่ยเขาก็อยากจะรู้เกี่ยวกับเรื่องของมิตรภาพความดีและเขาเนี่ยก็ได้เห็นว่าวินนี่ฟอร์สันเนี่ยได้สอนให้กับกามาดอนเนี่ยเขาก็อยากรู้อะไรเกี่ยวกับเรื่องของมากมายอะไรก็ตามเนี่ยและตัววินนี่ฟอร์สันเนี่ยก็เลยเข้าใจนะครับและหลังจากนั้นมาเนี่ยตัวของวินนี่ฟอร์สันเนี่ยก็ได้อธิบายให้กับกามาดอนว่าก็คือห้ามทำลายข้าวของห้ามทำทำลายบ้านเลยค่ะเพราะว่าเช่าที่นี่มาหกเดือนและเขาเนี่ยก็รับปากและกามาดอนเนี่ยก็รับปากเขาให้และกามาดอนนั้นก็ให้ให้ตัวของวินนี่ฟอร์สันเนี่ยให้อธิบายหน่อยนะว่าการทำความดีเนี่ยต้องทำอย่างไรบ้างและมีวิธีอย่างไรบ้างล่ะและตัวของวินนี่ฟอร์สันเนี่ยก็ยังได้บอกนะครับว่าถ้าคือการทำความดีเนี่ยก็คือก็คืออะไรก็ได้ครับผมก็คือว่าให้เราว่ายิ้มแย้มแจ่มใสหรือช่วยเปิดประตูหรือทำความดีอะไรมากขึ้นหรือช่วยเขาอะไรก็ตามเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของความดีเนี่ยแหละก็คือความดีต่างหากล่ะและกามาดอนนั้นก็ได้เริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่งสำหรับในการทำความดีหลังจากที่เขานั้นทำความชั่วอะไรกับเมืองนินจาโกมาหลายต่อหลายครั้งแล้วและตัวกามาดอนนั้นก็เริ่มต้นอะไรหลายต่อหลายครั้งแต่ดูเหมือนจะไม่ได้ง่ายป่านนี้นะครับแต่มันก็ต้องไปทีละอย่างทีละอย่างไปพักเบรกแป๊บหนึ่งก่อนนะครับตอนนี้เนี่ยตัวพิซซ่าเนี่ยของกามาดอนเนี่ยก็มาส่งแล้วแต่ตัวของกามาดอนเนี่ยจึงบ่นกับตัวของไรเดอร์นะครับว่าทำไมถึงมาส่งช้าล่ะแต่ความจริงอ่ะก็คือว่าคองรังเราน่ะมีปัญหาเล็กน้อยนิดนึงนะครับเพราะว่าก็คือกามาดอนเนี่ยก็ยกโทษที่จะให้อภัยนิดนึงนะครับและตัวของกามาดอนเนี่ยก็คือหาวิธีก็คือจ่ายเงินก็คือโดยใช้กล้องนั่นเองนะครับแล้วก็กามาดอนเนี่ยก็ได้ปิดประตูไปและกลายเป็นว่า จากเงินเป็นกล้องได้เหรอวะถามจริงเหอะตีที่บ้านไหนมีทำบ้างและอาจารย์วูนั้นก็ได้ชื่นชมให้กับพี่ชายของเขาเพราะว่าตั้งแต่ที่เขาเห็นนะครับว่ากาบาดอนเนี่ยก็ได้เริ่มต้นชีวิตใหม่อะไรใหม่ๆหลายต่อหลายครั้งมากนะครับเพราะว่าก็ทำความชั่วไปเยอะแล้วแล้วก็เขาก็ต้องมีหน้าที่อะไรก็ตามเนี่ยและกาบาดอนนั้นก็มีหน้าที่ก็คือในการดูแลต้นไม้นั่นเองเมื่อวินนี่ฟอร์สันนั้นก็ให้ตัวของกาบาดอนเนี่ยให้เขาเนี่ยฝากดูแลต้นไม้แล้วกันและตัวของเอ่อกาบาดอนเนี่ยก็ได้บอกนะครับว่าต้นไม้เนี่ยเอาไปทำอะไรล่ะและตัวของวินนี่ฟอร์สันเนี่ยก็ได้อธิบายนะครับว่าความเห็นใจก็คือเกิดจากการใส่ใจนั่นเองและตัวของกาบาดอนเนี่ยก็อธิบายนะครับว่าเราจะดูแลมันยังไงล่ะก็คือว่าวินนี่ฟอร์สันเนี่ยก็ได้อธิบายนะครับว่าก็คือโดยการที่จะรดน้ำให้เขาส่องแดดให้บ้างก็ได้และตัวของกาบาดอนเนี่ยก็เริ่มดูแลต้นไม้นั่นเองแล้วก็พอเมื่อเขาเนี่ยก็คิดชื่อออกก็คือเขาได้ตั้งชื่อว่าคริสโตเฟอร์หลังจากเวลาผ่านไปจนกระทั่งปัจจุบันนั้นคริสโตเฟอร์นั้นก็โตขึ้นมาก็กลายเป็นต้นไม้แต่ลอยเนี่ยก็ไม่ได้อยากจะมาเล่าเกี่ยวกับเรื่องของต้นไม้ของพ่อลอยต่างหากล่ะแต่เขาเนี่ยมาที่นี่ก็คือว่าคลิปข่าวต่างหากล่ะแต่ตัวกาบารอนเนี่ยก็เกือบลืมเลยนะครับว่าก็คือทำไมถึงรู้อะว่าเรื่องโอเวอร์ลอดจะกลับมาล่ะและตัวของกาบารอนก็ได้บอกนะครับว่าถ้าเรื่องโอเวอร์ลอดกลับมาเนี่ยเขารู้อยู่แล้วล่ะเพราะว่ามันต้องมีสักครั้งที่โอเวอร์ลอดเนี่ยต้องกลับมาอยู่แล้วแต่กาบารอนเนี่ยจึงรู้ตัวนะครับว่าพวกเขาเนี่ยก็ไม่สามารถพึ่งพาอะไรได้หรอกล่ะและตัวของลอยเนี่ยก็ได้บอกนะครับว่าแล้วเรามาที่เนี่ยเพื่ออะไรกันนะและตัวของอาจารย์วูเนี่ยก็ได้อธิบายนะครับว่าเรามาก็เพื่อว่าเราต้องการเขาและตอนนี้ศัตรูเนี่ยไม่ได้มีมากกว่าหลายตัวและฮารุมิก็กลับมาและตัวของกาบารอนเนี่ยก็สังเกตนะครับว่าฮารุมิกลับมางั้นเหรอก็คือว่าตัวของกาบารอนเนี่ยก็เห็นว่าฮารุมิเธอก็เป็นเหมือนกับพี่สาวของเขาหรือน้องสาวของเขานั่นแหละนะครับแต่อาจารย์วูเนี่ยต้องการตัวของพี่ชายนั่นเองนะครับแต่ตัวของกาบารอนเนี่ยก็ได้อธิบายนะครับว่าความจริงแล้วเนี่ยเขาไม่ได้ใช้ความรุนแรงแล้วแล้วก็จะไม่ทำความชั่วอีกแล้วเขาคือเขาทำความดีแต่ตัวของอ่าลอยเนี่ยก็ได้บอกนะครับว่าถ้าเกิดก็กินให้อิ่มไปเลยกินพิซซ่ากินโค้กเป๊ปซี่ไปเลยแล้วกันและเขาเนี่ยก็กลับไปที่บ้านแล้วกันโดยขณะเดียวกันที่ตัวของลอยและอาจารย์วูเนี่ยกำลังจะกลับบ้านแต่ขณะเดียวกันเนี่ยก็มีแผ่นดินไหวเกิดขึ้นมาและก็ได้เข้าห้องไปที่ห้องของกามาดอนแต่ก็พบว่าก็ห้องของกามาดอนเนี่ยก็โดนถูกทำลายและก็ต้นไม้คริสโตเฟอร์ก็ถูกทำลายไปและตัวของกามาดอนเนี่ยก็ร้องไห้ขึ้นมาและก็สงสารคริสโตเฟอร์และตัวของกามาดอนเนี่ยก็ได้โมโหขึ้นมาและเขานั้นก็กลายเป็นโอนิและก็เข้าต่อสู้กับนักรบศิลาข้างแค้นและเขานั้นก็สามารถเอาชนะกับเจ้าและโลนักรบศิลาข้างแค้นได้และตัวอาจารย์บูเนี่ยก็สังเกตว่าจุดอ่อนของนักรบศิลาข้างแค้นก็คือก็คือโอนินั่นเองและเขาเนี่ยก็หาวิธีได้ว่าการกำจัดกับนักรบศิลาข้างแค้นได้นั่นก็คือโอนิเพราะว่าลอยเนี่ยต้องมีสายเลือดโอนิที่สามารถกำจัดกับเจ้าตัวนักรบศิลาข้างแค้นและสามารถกำจัดอย่างโอเวอร์ลอดหรือคริสตัลคิงนั่นเองถ้าลอยเป็นโอนิลอยก็ต้องสามารถเอาชนะมันได้ล่ะและตัวของกามาดอนเนี่ยก็กลายเป็นโอนิและสามารถเอาชนะกับจับเจ้าตัวนักรบศิลาข้างแค้นได้และในข่าวนี้ก็ค้นพบจุดอ่อนแล้ว เรื่องราวในคราวนี้จะเป็นมาอย่างไรโปรดติดตามได้ใน เลโก้ นินจาโก ซีซั่น หก Crystalized ตอนที่ ยี่สิบเอ็ด ในตอนต่อไป เรื่องราวนี้ก็ได้จบลงไป ก็จบไปแล้วสำหรับในตัวของ เลโก้ นินจาโก ซีซั่น หก Crystalized ตอนที่ ยี่สิบ นะครับ เป็นไงบ้างคุณผู้ชม หลายๆคนเนี่ยคงจะคิดถึงกับ เลโก้ นินจาโก ที่ผมสปอยนะครับ ก็พี่ก็อาจจะมาลงแค่วันเสาร์พอ ก็คือพี่ต้องเก็บรายละเอียดรูปภาพอะไรเยอะมากนะครับ แล้วก็รวมไปถึงดูภาคไทยด้วยนะครับ เพราะว่าภาคไทยเนี่ยพี่ดูจากใน Facebook นะครับ เพราะว่าเนื่องจากว่า YouTube มันเอาลงไม่ได้นะครับ เพราะว่าพี่ไม่รู้ว่า ยู เอ่อ Facebook พี่จะโดนอะไรแฮ็กอะไรหรือเปล่า เพราะว่าพี่ไม่กล้าเลยนะครับ เพราะว่าพี่ต้องเก็บข้อมูลเอาไว้ด้วยนะครับผม แล้วก็ อ่ารวมไปถึงว่าทำไมผมถึงพูดเร็วล่ะ อันนี้พี่ต้องขออธิบายก่อนนะครับว่าข้างนอกอ่ะมันมีคนร้องเพลง เออ นะครับ แล้วผมไม่กล้าที่จะว่านะ ก็คือไม่อยากโดนลิขสิทธิ์นะครับ ก็คือว่า เอ่อ ผมไม่มั่นใจนะครับว่าเขาร้องแบบว่ามีเกี่ยวกับเรื่องของซาวด์เพลงไหม หรือเกี่ยวกับเรื่องของดนตรีไหม เพราะว่าดนตรีเนี่ยมันก็โดนลิขสิทธิ์ด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าไปเกมเนี่ยมันไม่ได้โดนหรอก เพราะว่าเกมอ่ะมันลิขสิทธิ์เขาจ่ายมาให้เรียบร้อยแล้ว เพราะว่าถ้าเป็นเกมที่แบบพวกเลือดสาดหรือ สิบแปด บวกเนี่ยมันก็จะคลิปเหลืองคลิปแดงด้วยนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยใน YouTube เอ่อ อีเมลใหม่ของพี่เนี่ยจะไม่มีคลิปเหลืองกับคลิปแดงนะครับ เพราะว่าเนื่องจากว่ายังเปิดโฆษณาไม่ได้เลยนะครับ เพราะว่า อ่า ตอนนี้ผู้ติดตามผมยังไม่ครบนะครับ ก็ต้องติดตามให้ถึง หนึ่งพัน คนนะครับ ถ้าเกิดใครเห็นว่าอยากติดตามเพิ่งมาใหม่เนี่ย ก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามด้วยนะครับ เพราะว่าให้ยอดวิวผมอ่ะได้ไปทะลุหลายๆล้านไปให้เลยนะครับผมก็ให้เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เอ่อ ไม่กล้าทำตอนช่วงแบบว่านะ ดึกๆป่านนี้นะครับ เพราะว่าผมต้องรีบทำ เพราะว่าเดี๋ยวผมต้องลงคลิปให้เร็วสุดก็คือวันเสาร์พรุ่งนี้นะครับ เพราะว่าเนื่องจากวันเดือนนี้เป็นวันสงกรานต์ด้วยนะครับ แล้วก็ทุกคนเนี่ยก็กลับบ้านอย่างสงบสุข แล้วก็เดี๋ยวเหลืออีกสี่วันก็จะได้กลับมาแล้วก็ทำงานวันจันทร์ถึงวันศุกร์แล้วล่ะ เพราะว่าก็หยุดแค่นิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าเราก็ต้อง เอ่อ ดูแลสุขภาพด้วยนะครับ เพราะว่าเนื่องจากเป็นโควิดด้วยนะครับ แล้วก็ ส่วนพี่เหรอ พี่ก็ไม่ได้ไปไหน ทำคลิปลง แล้วก็พี่ก็ลงมินิโรบอททุกวันเลยนะครับ แล้วก็ส่วนเรื่อง เลโก้ นินจาโก ภาคใหม่ United ถามว่าจะเอามาทำอีกไหม ก็ต้องบอกเลยนะครับว่าต้องทำอยู่แล้วนะครับ เพราะว่า เลโก้ นินจาโก Unite อ่ะ ก็เดี๋ยวจะทำอยู่นะครับ เพราะว่าพี่ต้องหาเวลาก่อน เพราะว่า เออ ไม่รู้จะหาเวลาว่างจากไหนดีล่ะ เพราะพี่นั่งทำแต่ เอ่อ ตัวของคลิป แล้วก็รวมไปถึงแคมปัสด้วยนะครับ แคมปัส เอ่อ มาสค์ไรเดอร์ รีไวซ์ นะครับ ที่กระแสมาแรงมากนะครับ ตอนนี้ยอดวิวก็พุ่งไปประมาณหมื่นวิวอ่ะ เออ ยอดวิวหมื่นวิวนะครับ เพราะว่าต้องบอกก่อนนะครับว่ายอดวิวเนี่ยสูงมากนะครับ สำหรับในบรรดาที่ผมเคยทำมานะครับ แล้วก็ เลโก้ นินจาโก เนี่ยเป็นอันดับสามก็คือซีซั่นที่ ซีซั่นศูนย์นะครับ ในตอนที่หนึ่งนะครับ แล้วก็เดี๋ยวซีซั่นหนึ่งเนี่ยพี่จะทำใหม่หมดนะครับ แล้วก็พี่จะได้แบบว่าไม่ต้องโดนเรื่องเกี่ยวกับเรื่องลิขสิทธิ์นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวพี่จะเร่งเร็วนะครับ เร่ง speed เร็วนะครับ เพราะว่าเนื่องจากว่าพี่จะไม่ใช้วิดีโอนะครับ ก็คือใช้ภาพอย่างเดียวนั่นแหละนะครับ ก็จบไปแล้วผมสำหรับในวันนี้ครับ เป็นไงบ้างคุณผู้ชม หลายๆคนเนี่ยคงอาจจะเห็นความบ่นของ เลโก้ นินจาโก นะครับ ไม่ได้บ่นหรอก เพราะว่าพี่ก็ เอ่อ ไม่ได้มีคำว่าคลิปบ่นมีอะไรบ้างครับ คลิปบ่นจะเป็นช่วง เอ่อ ที่มี เอ่อ ซีซั่นใหม่หรืออะไรก็ตามเนี่ย พี่ก็จะมาลงนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งก็ช่วงวันเสาร์นะผม ถ้าหากใครมีข้อใส่ความคิดไหนก็สามารถมาคอมเมนต์บอกกันได้ครับ แน่นอนคุณก็ให้ใจทุกคนนะครับ และขอบคุณคุณผู้ชมที่ตามผม ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งด้วย เพื่อคลิปใหม่มีใจของคลิปแบบนี้ต่อไปนะครับ ก็อย่าลืมผม อย่าลืมติดตามข่าวสารพูดกันได้ที่ Facebook Fanpage Off Channel นะผมก็ ก็มาติดตามได้นะครับ ก็พี่ก็ลงบ้างกับไม่ลงบ้างนะครับ ก็แล้วแต่อารมณ์นะครับ เพราะว่าเพจนี้พี่กะว่าจะลบทิ้งนะครับ พี่กะว่าจะลบทิ้งเพราะว่ามันมีสาเหตุก็คือว่า เอ่อ คนดูใน Facebook เนี่ยไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับ แล้วก็กดกดไลค์เนี่ยไม่ค่อยดูเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าพี่ก็โล่งอยู่นะครับ ก็อาจจะมาทำอีกนะครับ งั้นก็สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนผม เจอใหม่คลิปหน้าครับ คลิปต่อไปจะเป็นอะไรโปรดติดตามผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
Jump up, kick back, whip around and spin, and then we jump back, do it again. Ninja, ninja, come on, come on, we gonna do it again. We just jump up, kick back, whip around and spin, and then we jump back, do it again. Ninja, ninja, come on, come on, we do.